เปิดภาพล่าสุดน้องสโหนลูกสาวมอสปฏิภาณวัย สิบเอ็ด ขวบ ล่าสุดสวยจนจำแทบไม่ได้ ถือว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่หลายคนต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับมอสปฏิภาณปฐวีการ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่หลายๆท่าน ที่ยกให้เป็นดาราในดวงใจเลยก็ว่าได้ ปัจจุบันมอสแต่งงานกับเกมดวงพร โดยทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันสองคน ได้แก่น้องสโหนสิบเอ็ด ขวบ และน้องสวรรค์อายุ แปด ขวบ เรียกได้ว่าทั้งสองคนกำลังอยู่ในวัยที่น่ารัก แถมยังฉายแววตามรอยคุณพ่อเข้าวงการบันเทิง ล่าสุดต้องบอกว่าน้องสโหนลูกสาวคนโตมอสปฏิภาณวัย สิบเอ็ด ขวบ นั้นดูโตเป็นสาวขึ้นมากกว่าเดิม จนจำแทบไม่ได้เลย ทางด้านเกมดวงพรก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาว พร้อมกับข้อความ Snow moving on the middle school โตกันเร็วมาก วันนี้ดูเป็นสาวสุดๆ เลือกชุดเอง มาค้นรองเท้าแม่ ลองเดินจนได้คู่ที่ชอบ พ่อกลับมาจากยุโรปถึงหกโมงเช้า กลับมาทันใดผมให้ลูกพอดี เสียดายไม่ได้ถ่ายรูปไว้ ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ